เอาละครับผมท่านผู้ชมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม ของเราอีกเช่นเคยครับผมท่านผู้ชมมานักเตะที่มีใน mod ในเซิร์ฟนะครับผมหมดแล้วนะครับผมสำหรับภาค Orion AHLEX นะครับนี่คือชุดสุดท้ายอาจจะมีซ้ำบ้างก็คือ สี่ ตัวกองหน้านี้นะครับยกเว้นฮิคารุตัวนี้เนาะสองตัวมีสองร่างนะครับผมแล้วก็มีอาซึโตะที่ซ้ำแล้วก็ตัวนี้ด้วยชื่ออะไรนะเซริวเหรอถ้าจำไม่ผิดขอถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะครับ <coughs> แล้วก็เอนโดแล้วก็เอนโดนะครับผมที่ไม่ซ้ำเลยน่าจะมีแค่สี่ตัวนี้นะครับผมอันนี้ซ้ำอยู่แล้วแหละแต่ยังไม่ออกคลิปเอามาออกหน่อยแล้วกัน <laughs> สำหรับภาคอาร์เอสเหลือแค่นี้จริงๆนะครับผมส่วนถ้าไม่ตายก็มันเหมือนผสมกันมั่วและมันมั่วได้เลยอ่ะเออ mod ที่เขาลงมาก็คือแบบใช้ถ้าไม่ตายแทบจะรวมกันได้ทุกตัวนะครับถ้าไม่ตายก็จะอาจจะเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อยนะครับผมต่างจากแบบที่ไม่ได้ลง mod เลยนะครับต่างต่างเลยถือว่าต่างมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้มีถ้าไม่ตายอะไรโผล่มาบ้างที่จริงตัวนี้เป็นโกนะเนี่ยเนี่ยชื่อลีเนี่ยใช่ไหมเป็นโกนะเนี่ยแต่ว่าขอใช้เอนโดเป็นโกหน่อยแล้วกันตั้งแต่ลง mod นี้มายังไม่ได้ใช้เอนโดเป็นโกเลยมาเดี๋ยวไปลุยกันทุกคน
さあ緊張のキックオフです。
แผนนี้ก็จะเป็นแผนบุกหน่อยนะยัดกองหน้าไปห้าตัวเลย
今日はどんな試合を見せてくれるのでしょうか。実況は角間啓太でお送りします。
ก็ จะได้เห็นท่ายิงกันรัวๆนะครับผมคลิปนี้
ああ、すごい。
ซึโตะแม่งสูงจังวะ <laughs> ในอนิเมะไม่น่าสูงขนาดนี้นะ
素晴らしいね。
มาถึงก็ชาร์จเลย
両者とも一歩も譲らない。
โอ้ my gosh
行くぞ。
มีใครยิงได้บ้าง
行くぞ。
ไปตัวนี้แหละ
両者とも一歩も譲らない。
血が燃えてきたぜ。
ไม่มีอ๋อท่าประสานใครเอ่ยท่าของใครตัวเดียวกันแต่เปลี่ยนแค่ดวงตาไม่แน่ใจผมไม่ได้ดูอนิเมะคืออ๋อท่านี้นี่หว่าท่าที่ผมชอบสโลมันนี่หว่า
強烈な必殺シュート。
ท่าที่โกเอนจิกับคิโดยิงแต่ไม่รู้ว่าเป็นร่างคนของใครนะ <laughs> อ่าเรียบร้อย
ゴール。先制点が決まった。
ท่านี้ผมโคตรชอบเลยมาฮิโรโตะยิงเลยละกันเปิดมาทำไมล่ะ
なんというシュートだ。キーパー止めた。
よし。
行くぞ。
แม่งรับได้เฉยเลยยิงไกลไปเปล่าวะเมื่อกี้
行くぞ。
ทำไมรับได้วะ
行け。
เอาอาซึโตะกูยังไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายมึงเลยนะพลังมึงหายไปไหนอะ <laughs> อะไรวะ
ゴッドローズ。
มาดูกันท่าไม้ตายของเอนโดที่ผมเลือกมาฟูจิน อ๋อร่างอวตารใช่ไหม ไอเชี่ยโคตรกระตุก ผมลืมว่าเลือกอุ้ยเชี่ย เฮ้ย
同点ゴールだ。
อาอาฟูโรอาโฟดี้ มึงเจาะร่างอวตารเอนโดได้เหรอ เชี่ยเกิน
攻めんのか。
มันเกินไปท่านผู้ชมขอโทษอภัยด้วยเมื่อกี้แหลก ไอ้เชี่ยอะไรวะ เจาะร่างอวตารเอนโดได้ เกินไปท่านผู้ชมมันเกินไปแบบเนี้ย ยิงเลยละกัน ร่างคนของไอ้ทีมผู้หญิงนี่ใช่ไหมตัวนี้ ไม่เกินไปว่ะอาฟูโรเมื่อกี้ ร่างอวตารเอนโดเลยเนาะ โอ้โหเชี่ยมากนะจังหวะนี้
ここは鮮やかに突破した。
มาไฮสกิ วิ่งฝ่าวงล้อมมาสองทันไหมโอ้โห เสือกเลี้ยงเข้าไปหามันวงแม่งก็เปิดนานชิบหายนะท่านผู้ชม ขอโทษขอเป็นคำหยาบครับ อาจอาจจะมีสะบัดออกมาบ้างนะ ให้อภัยกันด้วย
これは止められない。
<coughs> เอาอีกแล้วมันใช้ทำให้ตายอีกแล้ว ไม่ได้ยิงหรอกท่านผู้ชมชาติเนี้ย ยิงชาติหน้า มาอาซิยะ โอ้โห เวน
ホワイトブレード。ここは鮮やかに突破した。
มาโนสกะชาร์จรอเลย เอ้ยเฮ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 ้ยมันเปิดมาแต่ไกลเลย เสียงมันสะดุดว่ะท่านผู้ชมผมไม่รู้มันเป็นไรนะแก้ไม่หายนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ตัดอ่าอัดคลิปอ่ะมันก็เสียงก็ปกตินี่แหละ แต่ว่าพอเวลาอัดคลิปเสียงมันกระตุกนะครับ ชิบหายแล้วมันชาร์จแล้ว สไลด์พร้อมกันสองตัวเป็นไง โลโตะไป
両者とも一歩も譲らない。
ลูกนี้มันยิงไม่เข้านี่หว่า <laughs> รอบนี้จะเข้าหรือเปล่า โอเครอบนี้เข้าเว้ย รอบที่แล้วยิงไกลไป มาดิ
止める。
โอ้โห แพ้ แพ้เวลาสวรรค์
これは止められない。
行きます。みんな上がるぞ。
ไป อาซึโตะ โอ้
両者とも調子が良さそうです。
ทันไหมเนี่ย โอเค ยิงทัน นึกว่าไม่ทัน อ่า ยิงต่อ เอา นึกว่าไฮสกิ สัตว์แล้วยืนซ้อนกัน เป็นท่าของฮิโรโตะ ทัตสึยะ
なんとシュートチェンジ。
สองคนขนาดนี้รับได้ก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วเพื่อน
よし、決まったぞ。
มาไฮสกิ จัดไป ร่างอวตาร ออกมาอีกครั้งหนึ่ง ร่างโคลนโกเอนจินะครับผม แม่งมิกซิแม็กรวมกันไปหมดเลย <laughs> เสียงสะดุดนะท่านผู้ชมขอโทษขออภัยด้วยนะ จะมีบางจังหวะที่เสียงสะดุด บางจังหวะที่แบบ แค่ทำไม่ตายหรือว่าเสียงแบบ พูดอะไรสักอย่างในเกมอ่ะ เออ เสียงพากย์อะไรเงี้ย
突き放した。
แน่นอนแหละเป็นที่
試合再開です。
โน้ตบุ๊กผมเองแหละ อันนี้ใช้โน้ตบุ๊กนะ
さあ
ไม่ใช่คอมนะท่านผู้ชม ก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าสเปคไม่ได้สูง แรมแค่แปดกิกเอง มาร่างอวตารอาซิยะ โอ้โห ว่าแล้วต้องไม่ทัน
はあはあ、ホワイトブレード。これは止められない。
มง อื้อหือนึกว่าเข้า
ナイスさあ前半終了目前。
止める。
ไปไหนล่ะจ๊ะ ใช้บ้าง ชอบใช้ใส่กูดีนัก
エアーバレット。
まさに鉄壁のディフェンス。
เปิดมาอีกดิ ว่าแล้วไง
甘いな。はあ。
ここは鮮やかに突破した。
โอ้โห
スピニングカット。ここは止めた。
行くぞ。
โอ้สามตัวสามตัว
行くぞ。
เฮีย
行くぞ。
มาเยอะเกิน
行きます。
โอ้ตัวนี้ก็ตัวเล็กซะเหลือเกินเนี่ยเอ้ยเห็นมันยิงนะมันยิงเข้านะเนี่ยตัวเนี้ย
行くぞ。
ここからはロスタイムです。
โอ้แล้วไม่มีท่าป้องกันเลยกองหลัง <laughs> มีท่ายิงกับท่าเลี้ยงบอลนะครับ
ゴッドノーズ。
ถ้ารับไม่ได้ก็ไม่ต้องไปรับมันซิ
強烈な必殺シュート。
เลเวลสองพอ
止めてみせる。
ลองดูถ้ารับไม่ได้ก็ไม่ต้องไปรับมันอ้าวกูนึกว่าหัดฝ่ามิติ ไม่ใช่เหรอ <laughs> ฟอนต์เหล็กแห่งความพิโรธ
美しいシュートだ。
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีท่าประสานกับโนสกะด้วยอ๋อท่าเดิม <laughs> นึกว่าเป็นคนละท่าเพราะว่าเมื่อกี้เป็นไอตาขวางไงเป็นไอตาขวางใช้ไงเมื่อกี้ไม่ใช่ตัวนี้นะครับแต่เป็นท่าเหมือนกันเรียบร้อยปิวไปซะไอ้อ้วน
これが練習の成果だ。止める。
มาใช้กูใช้รัวๆบ้างท่าป้องกันเนี่ยเนี่ยรอบที่แล้วท่าเมื่อกี้เป็นไอ้ตัวนี้เป็นคนใช้นะแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะแต่ว่าตัวนี้มีแค่ท่าเลเวลหนึ่งเองตาขวางเนี่ยส่วนอีกตัวหนึ่งมีถึงท่าเวลสามเป็นท่าของฮิโรโตะมาไอ้ผมแดง
悪いが一歩も引く気はない。
เอาหน่อยท่าอะไรบ้างมีแค่ท่าเวลหนึ่งหรอชิบหายแล้วต้องรีบใช้ตัวนี้มีท่าป้องกันอันนี้อยู่ภาคอาร์เรสด้วยเหรอท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่รู้นะแล้วเป็นสีแดงด้วย <laughs> สีแดงแดงเหมือนผมเลยโอเคก็ถือว่าได้ใช้
行くぞ行くぞ行くぞ。
任せろ。
โอ้โหดูมันเปิดมาสองคนเลย
ラウンドスパーク。これは止められない。
โอ้โหอีกแล้วเหรอ
甘いな。
ここは鮮やかに突破した。
โอ้โหทุกตัวเลยปะเนี่ยท่านผู้ชมผมไม่ได้ยิงเลยอะวิ่งไปเจอตัวที่มันมีท่าไม่ตายเต็มทุกตัว
鮮やかに突破した。よし。
อือหือ
ダッシュストーム。これは止められない。
止める。
ใช้บ้างดิ
今だ。はあ、エアバレット。
ここは止めた。
行くぞ。
มาอาซิยะ คุบุคิอาซิยะ ตั้งอวตารจงออกมา
豪雪のサイヤー。決めてみせる。アイシクルロード。凄まじい威力だ。
ปิวไปซะ
これが俺の力だ。
มาตัวนี้มีท่ายิง เวลสามด้วย ใช้เลยละกัน จากตรงนี้แหละ อ๋อท่าตรงนี้โลโตะลืม ท่าของทัตสึยะ
強烈な必殺シュート。ゴール。ハットトリック
これが練習の成果だ。
さあ追いつけるか。
ไปไฮสกิ
悪いが一歩も引く気はない。
โอ้ หลบไม่ทัน
行くぞ。
เอ๊ะมันยิงตัวนี้ โอเค ไปอีกรอบนึงไฮสกิ รอบนี้จะไม่ใช้ร่างอวตารแล้ว ลองท่าเวลสามดู อ๋อท่านี้ ท่าปลาฉลามไม่มีสี นี่ไงไงฉลามสีม่วง
凄まじい威力だ。
เฮ้ย หยุดได้ว่ะ ท่านี้
ナイスセーブだ。
行くぞ。
โอ้ ตัวนี้ท่าไม่ตายหมดแล้ว ใช้ไม่ได้ ท่าเลี้ยงบอลไปก่อน
変身フェイント。
ここは鮮やかに突破した。
มา เซริวใช่ไหมตัวนี้ท่านผู้ชม ถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะ ตัวนี้มันมีท่าป้องกันต้องรีบยิง
凄まじい威力だ。
เรียบร้อย โอ้ ท่านี้ยิ่งยิงไกลยิ่งแรงเหรอวะเนี่ย ขนาดยิงไกลนะ ยังเข้านะ ท่าเนี้ย
よし、いいシュートだね。ゼウス中のキックオフで試合再開です。
ผมเคยยิงใกล้อยู่นะ คลิปไหนไม่รู้แต่ว่าก็เข้าเหมือนกัน ไม่ว่าจะยิงไกลหรือใกล้ก็เข้า ท่านผู้ชม
行くよ。
一方的な試合になってきました。
มาอัสโตะ
今だ。
อ๋อพลังมันหมดพอดีนึกว่าจะใช้เมื่อกี้
なんというシュートだ。キーパーナイスセーブだ。
行くぞ。
เห็นมันยิงอาโฟดี้อาฟูโรยิงไกลขนาดนี้ไม่น่าเข้าหรอก
ゴッドノーズ。
強烈な必殺シュート。
มาท่านี้ยอมรับความจริงหน่อยนะผู้ชม
止めてみせる。
แม่งแหลก <laughs>
グレート。
キーパー止めた。
行かせるな。行くぞ。
行くよ。行くぞ。行くよ。
เอาบอลมาโนสกะผมเป็นนักล่าตาข่ายเว้ย
まさに鉄壁のディフェンス。
面白くなってきたな。
พาประสานเหมือนเดิมมาใครจะประสานโอเคไฮสกิก็ยังได้ <laughs> ประสานกับใครก็ได้เหรอวะเนี่ย <laughs> รอบที่แล้วก็ประสานกับโนสกะแล้วก็ไอตัวเดียวกันแล้วก็รอบนี้มาเป็นไฮสกิ
なんというシュートだ。決まった。
これが練習の成果だ。
เหมือนจะตั้งโปรแกรมมาให้มันแบบประสานกับใครก็ได้นะดูทรง
さあタイムアップ目前、このまま終わってしまうのでしょうか。
行くぞ。
มาอาเซียวับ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 เวลสามพอรอบนี้
強烈な必殺シュート。
รับได้เฉย
キーパーナイスセーブだ。
行くぞ。
ขอโทษขออภัยด้วยนะที่เห็นอาเซียบ่อยเพราะว่าไม่ไม่มีอะไรหรอกชอบอาเซียเฉยๆเลยแล้วกดใช้ถ้าไม่ตายทำไมเนี่ยโอ้เราเห็นเป็นสีฟ้าด้วย
強烈な必殺シュート。
止めてみせる。光の鉄髄。
เอ้ยรับได้เว้ย
キーパーナイスセーブだ。
うわっ。
มาตัวนี้อีกรอบดิ รอบนี้จะยิงจ่อๆเลย
ここからはロスタイムです。
มีอะไรหรือเปล่า ไม่มี อ๋อ มันท่านี้นี่หว่า นึกว่าท่าฉลามลืมว่าท่าฉลามเป็นของไฮสกินี่หว่า มอดนี้ แต่มอดก่อนอะท่าปลาฉลามเป็นของไอตัวนี้นะ แต่ว่ามันเป็นท่าแค่เลเวลสอง แต่มอดนี้เป็นเลเวลสามเลย แต่เป็นไฮสกิยิงเนี่ยเห็นไหม ท่านี้ไม่ว่าจะยิงใกล้หรือไกลแม่งเข้าอยู่ดีครับ
僕の方が早かったね。
โคตรแรง มาฮิโรโตะ อย่านะ มึงอย่านะ มึงอย่านะ
これで終わりだ。
<laughs> นึกว่าจะวิ่งมาเปิดอัน อ่า อะไรวะ ถ้าไม่ตายใส่
強烈な必殺シュート。
โหรับได้
キーパー、
ต้องยิงในกรอบเขตโทษนะท่านี้ถึงจะเข้าอ้าวจบเกม
ここで試合終了。アイス
โอเคครับผมท่านผู้ชมก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับรวมนักเตะในภาค อาร์ เอส ที่ยังไม่ได้เคยออกคลิปนะ ก็เหลือแค่สี่ตัวนะคลิปนี้ <laughs> ก็ออกจนครบแล้วนะ ที่มีในมอดนะ ถ้าอยากดูตัวไหนทีมไหนบ้างก็คอมเมนต์กันเข้ามา คอมเมนต์ไว้เลยนะผมเดี๋ยวผมจัดให้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรบ้าง มีนักเตะคนไหนบ้างก็เดี๋ยวรอติดตามนะสำหรับวันนี้ก็ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปละอ่ะแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับผมในข้อผิดพลาดหลายๆอย่าง <laughs> หนึ่งเลยเสียงสะดุดเป็นบางช่วง แล้วก็กระตุกเป็นบางช่วงเนี่ยอันนี้ขออภัยเลยนะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้ท่านผู้ชม